เต็มแล้วลูก
ย่าที่ว่าจะเอาหมู ย่าที่
มืดตึ๊ดตึ๊ด
จะเอาหมูจะเอาหมูจะเอา
มืดไปอ่ะ
โอ้ย
เอาวางนี้
ตัวอะไรเดินมา นู่น
แมวเฮ้ย
ดูอ่ะ
แม่แมว
เออ
ระวังโดนเตาที่รัก
ระวังแมว
พอก่อนพอก่อนล้นล้นล้น
ระวังโดนเตา
เดี๋ยว
ล้นนี่อันนี้อันนี้ รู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 
มีไป
พอพอพอรูเต็มแล้ว
อันนี้ตับนะ
อันนี้หน่อยอ่ะ
นี่ตับ
พอพอไว้เนี่ยแหละ
เลือดหมู
พอพอก่อนลูกเต็มรูแล้ว
อะไร ปูอัดปูอัดอุ้ยพ่อมีปูอัดด้วย
รูเต็ม ปูอัดลงในน้ำปูอัดลงน้ำปูอัดต้องลงน้ำ
โอเค
นี่หนีบหนีบหนีบงี้นี่หนีบหนีบ
มีน้ำอยู่ เลือด ลงเลือด
มืดตื้อๆนะ ไม่เห็นหน้าใครเลยแล้ว มนุษย์เงา
สีมือ
ปลาหมึกปลาหมึกก็ในน้ำนี่ปลาหมึกปลาหมึก
นี่ปลาหมึก
หมึกลงน้ำ
ปลาหมึกลงน้ำ
นี่ ยาวๆเนี่ย
เฮ้ย หมึกลงน้ำไปดูด้วย บ้านไปไหนล่ะ